ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมสำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิกนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT2 HD ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.
องคมนตรีตรวจเยี่ยมและติดตามงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงที่จังหวัดเชียงใหม่ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงไปตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่แพะอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งได้พัฒนาพื้นที่เมื่อปี 2532 โดยโครงการหลวงมอบให้สถานีเกษตรหลวงปางดะขยายงานส่งเสริมอาชีพให้เกษตรกรในพื้นที่ที่มีความเดือดร้อนเรื่องการจำหน่ายผลผลิตเกษตรนำผลผลิตเข้าระบบการจัดการของโครงการหลวงต่อมาปี 2544 ได้จัดตั้งเป็นศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่แพะอย่างเป็นทางการ ปัจจุบันดำเนินงานครอบคลุมพื้นที่ 11 กลุ่มบ้าน สมาชิกเกษตรกรภายใต้การส่งเสริมอาชีพของโครงการหลวงประกอบด้วย ชาวไทยภูเขาเผ่าปากากยอ ลีซู และคนพื้นเมืองรวม 591 ครัวเรือน ได้รับอนุญาตให้ใช้ประโยชน์เพื่อการเกษตรจากกรมป่าไม้ตามมาตรา 100 ขออภัยค่ะ ตามมาตรา 16 แห่งพรบป่าสงวนแห่งชาติพุทธศักราช 2507 โดยพืชที่ส่งเสริมได้แก่แตงกวาญี่ปุ่น ถั่วแขก ผักกาดขาวปลี อะโวคาโด ข้าวไร่ และชาอัสสัม ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ และกาแฟซึ่งเป็นระบบปลูกภายใต้ร่มเงา รวมทั้งส่งเสริมอาชีพนอกภาคการเกษตร โดยฟื้นฟูและอนุรักษ์งานหัตถกรรม ผ้าทอ การทำหมอนใบชา การจักสานตะกร้าจากไม้ไผ่ และการทำไม้กวาด ในช่วงบ่ายไปติดตามการดำเนินงานศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอยและตรวจเยี่ยมอ่างเก็บน้ำโครงการหลวงหนองหอยอำเภอแม่ริมหนึ่งในพื้นที่ที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมราษฎรถึง 6 ครั้ง ปัจจุบันภารกิจส่งเสริมอาชีพจากพื้นที่เดิมที่มีการปลูกฝิ่นได้พัฒนาส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกร ชาติพันธุ์ม้ง ลีซู ยูนนาน และชาวพื้นเมืองจำนวน 5 หมู่บ้าน 753 ครัวเรือน โดยพืชหลักได้แก่ผักตระกูลสลัด ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ และสมุนไพรเขตหนาว รวมทั้งเป็นแหล่งผลิตชาสมุนไพรสด 7 ชนิด ที่เป็นที่นิยมของกลุ่มผู้บริโภค โดยองคมนตรีได้มอบนโยบายแก่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ คือการดำเนินการให้เป็นไปตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาสิ่งที่ดีให้มีความต่อเนื่อง และต่อยอดงานที่เกิดประโยชน์แก่ประชาชน เพื่อเป้าหมายการสร้างความผาสุกพร้อมทั้งทบทวนภารกิจหลักที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทางด้านทำการเกษตรที่ถูกหลักวิธี การบริหารจัดการดิน น้ำและป่า เพื่อสร้างความสมดุลแก่พื้นที่ภายใต้กฎหมายรองรับ ส่วนอ่างเก็บน้ำโครงการหลวงหนองหอยซึ่งมีแผนขุดลอกเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำกักเก็บให้เพียงพอต่อความต้องการใช้ในภาคการเกษตร ทั้งในพื้นที่แปลงสาธิตของศูนย์เรียนรู้วิจัยและพัฒนาพันธุ์พืชโครงการหลวงและแปลงเกษตรกรครอบคลุมพื้นที่ 124 ไร่ รวมทั้งตรวจเยี่ยมพื้นที่ก่อสร้างโรงผลิตน้ำดื่มโครงการหลวง ซึ่งดึงน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติในดินที่มีคุณภาพมาตรฐานตามเกณฑ์น้ำสำหรับการบริโภคโดยไม่ต้องผ่านระบบปรับปรุงคุณภาพและยังเป็นน้ำแร่จากแหล่งน้ำระดับความลึก 150 เมตร
หน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีอย่างต่อเนื่อง ตลอดวันนี้ที่บริเวณชั้น 1 อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติราชนารีขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงอาทิสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพมูลนิธิชัยพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาสมาคมแม่บ้านตำรวจชมรมจิตอาสาอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยและมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยโดยสำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติราชนารี 3 จุดได้แก่บริเวณชั้น 1 อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ห้องรับรองชั้น 2 อาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่และชั้น 1 อาคารสำนักงานพระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชและพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชวันที่ 1 และวันที่ 18 ตุลาคม 2567และเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 13 ตุลาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 1 ถึง 18 ตุลาคม 2567